เจอรถ
อันนี้ทางลงน้ำตก
ตายแล้ว เราเจอรถค่ะ
มีรถสวนมาหนึ่งคัน
ทำยังไงดี ไอ้ วอสายลม เก่งมาก เก่งสุดๆไปเลยบราโวบราโว
อันนี้ บาโรบาโรเหรอคะ
อ๋อ นี่ไง
ว้าวคนเยอะสุดๆไปเลย
โอ้ เอาแล้วคันนั้นอย่าเพิ่งมา เราไปก่อน
ฉันตกใจเลยนะ
มันน่าจะ
โอเค
มาฉันขี้เกียจ
ทางนิดนึงค่ะ ประมาณสักสามร้อยเมตร
ถ่ายทำไม
ถ่ายว่าเรา
ไม่ถ่าย
ว่ามาทางแบบว่า
หุขระ
ดูดูนะคะดูรถนะคะขรุขระขรุขระ ค่ะ อันนี้เราจะไปไหนคะอิงบุญ
ไปสวนรุกขชาติ
อันนี้เราจะไปน้ำตก จุดกลางเต็นท์ลูก น้ำตกวังก้านเหลือง
ว้าวว้าว
จังหวัดลพบุรี จังหวัดลพบุรีนี่แหละ
จังหวัดลพบุรี
โอ้ คนเยอะเหมือนกันนะ เมื่อกี้เราไปสวนลุกขชาติมา คนเยอะมาก
โอ้โหมันไหวอันนี้
เราก็ประมาณนี้
บ่ายโมงครึ่งสงสัยเราเล่นเสร็จปั๊บเราออกไปหาข้าวกิน
น้ำตก วังก้านเหลืองนะ ประมาณนี้ น้ำเป็นสีเขียว เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกัน ฟังเสียงน้ำตกเนี่ย เดินล้อลงเลยลูก ฮะ
อย่าลง
อ่ะแม่ก้าวให้ไหม
สวย
อ่า
ไอ้
ก็นี่ไงลูกไปกับพ่อได้เลยค่ะ รองเท้าลื่นไหมคะ
อย่าพูดถึงตอนนี้
ฮะ
เอ้า ไม่ลื่นไปเลยไปให้พ่อจับ
เรื่องเหรอ แม่หยุดคลิปก่อนนะ โอ้
สวยเนาะ
โอ้เย็น
นี่ อ้าว
อ่าเดี๋ยวถ่ายให้
โอ้ สวยมากเลย
มันจะลื่นไหมแม่หมี
เอาจริงน้ำมันใส
ไม่ลื่นเลย โห สวยนะเนี่ยพ่อดูดิ
น้ำใสเลย
อะไรคุณจะนั่ง
เออ
กูอยู่นี่มากูเพิ่งรู้อายุสิบเจ็ดสิบแปดว่า
เรามาเล่นน้ำตกนะ ก็จบกันแล้วนะคะสำหรับการไปน้ำตกนะคะที่น้ำตกไหลดีมากเลยค่ะ แล้วก็น้ำใสมากแต่ว่าที่เขียวนะคะ เราไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นพวกอะไรนะ
ดินสอพองลูก
ค่ะที่แถวพองไม่ใช่เป็นสีเขียวเขียวอ่ะค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน้ำมันมันสะท้อนแสงออกมาเป็นสีเขียว เดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อน
อ่าโอเค
ค่ะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ
ไว้มาเที่ยวกันนะคะลพบุรีน่าเที่ยวค่ะ